โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับ อ่ะโอเคครับผม ผานหก ทำไมถึงไถไม่เข้า นะครับ ในช่อง YouTube นะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์ถามมานะครับว่า ไถ นะครับผานพรวนผานหกนะครับทำไมถึงไถไม่เข้านะครับ ก็มันมีหลายปัจจัยนะครับมีหลายสาเหตุนะครับว่าทำไมมันไถไม่เข้านะครับ ก็ ประเมินดูว่า ดินนะครับดินในนาแปลงนั้นนะครับมันแข็งหรือไม่นะครับ ถ้าดินอ่อนแล้วไถไม่เข้าก็ เรามาดูผานนะครับ ผานนะ การตั้งแกนกลางตัวนี้นะครับ นะ แขน ตัวกลางนะครับ ตั้งให้ ผานตัวนี้นะครับ ตั้งฉากกับพื้นนะครับ ให้มันตั้งฉากกับพื้นนะครับนี่ เห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็ ไม่ให้มัน โน้มเข้าไปข้างหน้ามากเกินไปนะครับหรือหงายนะครับ หรือเอียงมาด้านหลังเกินไปนะครับ นะ ตั้งให้มันตั้งฉากกับพื้นนะครับนี่ตัวนี้นะผาน แล้วก็ แขนฝั่งขวานะครับ ตัวตั้งฝั่งขวานะตัวนี้นะครับ ตั้งให้ ผานหน้านะครับ นี่3ตัวนี้นะครับ1 2 3ให้มันเชิดนะครับ ให้มันเชิดขึ้นหน่อยนะครับถ้าเราไปจอดกับพื้นนะครับพื้นปูนพื้นซีเมนต์ก็กะว่าให้มันประมาณ3 นิ้วสอดได้ครับพอดีเลยครับ อันนี้ก็ดูออกเลยนะครับว่า มันเชิดนะครับเห็นไหมของผมมันเชิดขึ้นนะครับ ให้เชิดประมาณนี้แหละนะครับ ทำไมต้องเชิดนะครับ เพราะว่า เวลาไถนะครับ มันจะเป็นร่องนะมันจะเป็นร่องแบบนี้นะ เวลาเราไถไปให้มันกบร่องแบบ พอดีนะครับ ไม่ให้มันเป็นเนินเป็นนะครับอย่าให้มันเป็นเนินนะครับ นะแล้วเพื่อ ที่จะให้ด้านหลังมันกดลึกหน่อยนะครับผมนะ นี่คือขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าอีกนะครับ ดูคัดท้ายนะ บางทีคัดท้ายเราตั้งไม่ดีนะครับ มันก็มีส่วนนะครับ เราพยายามหมุนตั้งให้มัน ปรับตามสภาพผานครับ อันนี้ผานของผมมันเก่าเลยนะ มันมีรอยฉีกรอยอะไรเราก็ตั้ง ตัวขี้เมานี่แหละบ้านผมเรียกขี้เมาเนาะ หรือคัดท้ายนี่แหละครับ ตั้ง ตามสภาพลองปรับดูครับเพราะว่า องศาของแต่ละผานของแต่ละคนนะครับ แต่ละคันไม่เหมือนกันนะ คันใหม่คันเก่าก็ตั้งไม่เหมือนกันนะครับ ตามสภาพครับ นะ ต่อไปนะครับ ลองมาเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรดูสลักนี้ดูนะครับ ลองดูนะแต่ส่วนมากตัวนี้มันจะแก้ดินพวกดินแข็งดินอะไรนะครับ ตั้งไม่ให้มันเป๋มันอะไรนะช่วยได้นะครับตัวนี้นะ ปกติมันจะอยู่ล็อกแรกนะครับ รูแรกนะ อันนี้ผมเอามาใส่รูสองนะครับ นะ ตัวไหนอีกเนาะ ส่วน อันนี้นะครับ อย่าให้มันตึงนะครับอย่าให้มันตึงมากพยายามให้มัน อย่าให้มันหย่อนมากเช่นกันครับให้มันพอดีอย่าให้มันโยกนะครับโยกมีสิทธิ์ขาดได้นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เช่นกันครับ ถ้ามันโยกแรงมีสิทธิ์ขาดถ้ามันตึงแรงก็มีสิทธิ์ขาดนะครับเราต้องตั้งให้มันพอดีนะครับตัวนี้ ตั้งให้ผาน ตัวนี้นะครับให้มันอยู่ตรงกลางล้อนะครับเพื่อที่จะ มันกินไถแล้วมันพอดีนะครับไม่ต้องให้มันชิดมาฝั่งนี้มากเกินไปนะ ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางล้อนะครับกึ่งกลางล้อพอดีนะครับผม ประมาณนี้แหละครับความลึกนะครับนี่ ความลึก ก็ประมาณนี้แหละครับ นะ ผมก็ ตั้งผานก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกผมตั้งตามประสบการณ์ของผมนะครับ นะ ก็โอเคครับประมาณนี้แหละนะครับการตั้งผานของผมนะ จุดเน้นเลยคือในตรงนี้แหละ ไถเข้าไม่เข้าเป๋ไม่เป๋กับตรงนี้เลยครับ มีส่วนมากเลยแหละอันเนี้ย นะครับ พยายามให้มันตั้งฉากกับพื้นนะครับผานนี่ นะ ก็ แต่ละคันไม่เหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าสูตรใครสูตรมันนะแต่ละคันไม่เหมือนกันสภาพผานแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม คำแนะนำนะครับไม่ใช่การสอนนะเป็นการแนะนำ นะ ก็ ถ้าพี่ๆท่านใดมี เทคนิคดีๆก็ คอมเมนต์แนะนำมาด้วยนะครับผม นะ ผานผมมันเก่าแล้วนะครับตั้งแต่ซื้อรถมายังไม่เคยเปลี่ยนนะเพราะว่า ไม่ได้รับจ้างเขานะครับ เน้นไถเป็นของตัวเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะไปถ่ายที่ไหนนะครับทำอะไรยังไงนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ